เออบักชีท้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะทุกคน เอาอีกแล้วค่ะ ลงไถยังไม่ถึงเท่าไหร่นะคะเจอดินสมองอีกแล้วค่ะทุกคน
โอ้มันก็ใกล้โพด ไอ้สิทธิ์พุ่นเว้ยทั้งในดงพุ่นเนี่ย ติดเชือนพุ่นเนาะ
นี่เราได้คูโบต้านะคะ มา เป็นสมอบกนะคะทุกคน
การประกอบมัน
ใหม่เฮ็ดจั่งใด <laughs> มาดูกันนะคะว่าจะขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ดึง ลองดึงดูก่อนนะคะทุกคน นี่จะดึงดูก่อนนะคะ ถ้าดึงไม่ขึ้นแล้วค่อยวินนะคะ เอาเอาขุดลงน้ำกันและบาดนี่ <laughs> เอาไว้ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวสลายานก่อน
เอาหางออกกันวะ ถอดยังไง
ต้องเจอสมองบกแล้วแบบนี้
เอาโจ๊กโกยบ้าน ถอดหางเรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวถอดหางแล้วเรามาดูว่าจะไปไหมคะ ดูเกือบมิดล้อหลังอ่ะทุกคน ล้อหลังทั้งสูงทั้งใหญ่ขนาดไหนดูคิดดูนะคะ ดินสมอง ดินทรายนะมันเป็นดินสมองด้วย มันยิ่งลึกอ่ะ ไม่ไปอ่ะ โอ้ล่องเลิกเลยด้วย ห่วยห่วย <laughs> อ่ะ มาดูกันนะคะ เราใช้ รถคลีบคูโบต้าคลีบนะคะ เป็นสมอบกนะคะ แล้วเราจะวินหน้า ดูกันนะคะ ว่าจะขึ้นหรือเปล่า วันนี้เราถอดหางแล้วนะทุกคน คานหน้านะคะ มันตำกับตอนะคะ มันก็เลยไปยาก แล้วทำให้รถมันตะกุย มันติดนะคะทุกคน นี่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 ช่วยเหลือตัวเองขึ้นไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ดูดูมันรัดยาง อู้ อู้ พอแล้ว พอแล้ว อ่า เรียบร้อยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แม่นจะได้เฮ็ดหน้าติปู
โอ้ยคัน เกิดว่ามันฝน